สิบ ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับเงินของคุณที่ จะทำให้คุณจนไปตลอดชาติ คำแนะนำดีๆครับจากคุณ Warren Buffett ที่ทาง Invest Tomorrow ฮะไปถอดแนวคิดแล้วก็มุมมองจากคุณ Warren Buffett มาแชร์แบ่งปันให้กับทุกท่านครับ แต่ก่อนที่จะไปดูครับว่า สิบ ข้อนั้นน่ะมีอะไรบ้างครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่อง Invest Tomorrow ไว้นะครับ ใครกดติดตามก็ขอให้รวยนะฮะ กดกระดิ่งด้วยขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านนะครับ หลายๆคนครับน่าจะรู้จักคุณ Warren Buffett อยู่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าคุณ Warren Buffett เนี่ยเป็นหนึ่งในนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกนะฮะ ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเงินมากมายนะครับ ที่สามารถช่วยให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนแปลงที่การบริหารจัดการเงิน แล้วก็หลีกเลี่ยงความเชื่อผิดๆนะครับทำให้เรา อยู่ในภาวะของการไม่มีเงินนะครับ มาดูกันครับว่า สิบ คำแนะนำเพื่อเลี่ยงนะความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับการเงินมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ นั่นก็คือการใช้จ่ายเกินตัวนะฮะ Warren ครับเน้นให้ใช้จ่ายอย่างมีสตินะครับ และไม่เกินตัวอย่างที่เรามีครับ เขาแนะนำให้ใช้จ่ายเงินเท่าที่จำเป็น และมีการวางแผนอย่างชัดเจน ยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ เท่านี้คุณมีเงินเดือนสักประมาณ สามหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าใช้จ่าย สามหมื่นห้าพัน บาท Warre ก็บอกว่า คุณต้องลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และก็หารายได้เพิ่ม เห็นไหม คือถ้าคุณมีเงินเดือน สามหมื่น จ่าย สามหมื่นห้าพัน เนี่ยมันเกินตัวแหละ คุณก็ต้องเป็นหนี้เป็นสินกันไปนะครับ อย่างที่สองครับ ความเชื่อผิดๆก็คือว่าไม่มีการวางแผนเรื่องของการเงินนะฮะ การวางแผนการเงินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ ที่คุณ Warren Buffett เนี่ยเน้นย้ำอย่างสม่ำเสมอนะฮะ การมีแผนการเงินที่ชัดเจนครับ จะช่วยคุณสามารถจัดการการเงินได้ดังดีนะครับ แล้วก็มีเงินออมสำรอง แล้วก็เงินฉุกเฉินได้ด้วยนะครับ ตัวอย่างนะ เราอาจจะต้องตั้งงบประมาณนะครับ แล้วก็ติดตามค่าใช้จ่ายต่างๆประจำเดือนนะครับ ช่วยเราสามารถเห็นภาพรวมของการเงิน แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนการใช้จ่ายอย่างเหมาะสม เพราะฉะนั้นการทำในส่วนของบัญชีรายรับรายจ่ายนะครับ จึงเป็นการตั้งต้นการวางแผนการเงินที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ข้อสามครับ หนี้สินเนี่ยไม่มีการควบคุมเป็นยังไงนะครับ คุณ Warre ครับเตือนเสมอครับว่าอย่าใช้เงินเกินตัวและหลีกเลี่ยงการเป็นหนี้โดยไม่จำเป็นครับ เพราะหนี้สินที่ไม่ถูกควบคุมครับจะนำไปสู่ปัญหาทางด้านการเงินในระยะยาวนะครับ เช่นหากคุณใช้บัตรเครดิตในการซื้อสินค้าทุกอย่างนะ Warre ก็แนะนำว่าให้ใช้จ่ายหนี้ให้ตรงเวลา แล้วก็พยายามลดการใช้บัตรเครดิตให้น้อยลงด้วยนะครับ ข้อสี่ครับ คือการไม่ลงทุนเลยนะ คุณ Warre สนับสนุนให้ทุกคนครับ ลงทุนอย่างมีสติและก็มีความรู้ครับ เพราะการลงทุนเนี่ยช่วยสามารถ ทำให้คุณเนี่ยมีเงินเนี่ยเพิ่มขึ้น มีมูลค่าเงินเพิ่มขึ้นในระยะยาวด้วยนะครับ เช่นนะ คุณอาจจะลงทุนในกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงต่ำๆนะ ที่สามารถ มีทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ไม่มีประสบการณ์ทางด้านเรื่องของการลงทุนนะฮะ ความเชื่อที่ห้าครับนั่นก็คือไม่เข้าใจเรื่องของการบริหารความเสี่ยงนะฮะ การมีประกันสุขภาพและประกันชีวิตครับเป็นสิ่งที่คุณ Warren Buffett แนะนำเพื่อให้คุณสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดได้นะครับตัวอย่างนะคุณอาจจะซื้อประกันสุขภาพในการช่วยลดภาระเรื่องของ ค่ารักษาพยาบาลซึ่งทุกวันนี้ค่ารักษาพยาบาลมันก็ ราคาสูงมากเลยทีเดียวนะครับรวมถึงครับในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น ได้ ด้วยนะครับข้อหกครับใช้เงินผิดวิธีในการวางแผนการเกษียณนะครับคุณ Warre ครับเน้นให้วางแผนเกษียณและไม่ใช้เงินเกษียณก่อนเวลานะการมีเงินสำรองสำหรับการเกษียณเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับการออมเงินในกองทุนเกษียณอายุครับและไม่ถอนเงินก่อนเวลาเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการที่จะเตรียมการในอนาคตของตัวเราเองนะครับ ข้อเจ็ดครับนั่นก็คือไม่มีการศึกษาเรื่องของการเงินเลยนะคุณ Warre ครับสนับสนุนให้ทุกคนศึกษาเรื่องของการเงินการลงทุนเพราะการมีความรู้เรื่องของการเงินครับจะช่วยคุณสามารถตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นนะคุณอาจจะอ่านหนังสือเข้าร่วมอบรมสัมมนาเกี่ยวกับการลงทุนสามารถช่วยเพิ่มความรู้แล้วก็ความเข้าใจเรื่องของการเงินคุณได้มากเลยทีเดียว ข้อแปดครับคือการไม่รู้จักประหยัดนะฮะ Warre เนี่ยมักจะเน้นย้ำให้ประหยัดและก็ใช้จ่ายอย่างมีเหตุผลครับการประหยัดเงินครับสามารถช่วยคุณออมเงินแล้วก็มีความมั่นคงทางการเงินในอนาคตนะครับเช่นนะคุณการใช้คูปองหรือการใช้โปรโมชั่นต่างๆเพื่อ ประหยัดค่าใช้จ่าย ในการซื้อสินค้าเป็นวิธีที่จัดการเงินได้ดีทีเดียวนะครับแล้วก็ข้อเก้าครับนั่นก็คือการที่ติดตามเทรนด์ทางด้านเรื่องของการเงินแบบผิดๆนะเป็นยังไงนะคุณ Warre ครับเตือนให้ระมัดระวังการลงทุนตามเทรนด์หรือคำแนะนำที่ไม่ผ่านการวิเคราะห์เป็นอย่างดีนะครับอาจจะทำให้คุณสูญเสียเงินทุนได้นะครับนะเช่นนะการลงทุนในหุ้นที่มีการโฆษณาว่ามีผลตอบแทนสูงนะครับโดยไม่ได้มีการศึกษาอาจจะทำให้คุณสูญเสียเงินลงทุนได้นะครับหรือแม้กระทั่งการเชิญชวนท่าน ไปทำธุรกิจนะเชิญชวนลงทุนในรูปแบบที่แปลกๆนะฮะได้เงินไวได้เงินเร็วอันนี้มีความเสี่ยงนะครับเงินท่านจะหมด ไวหมดเร็วนะฮะและข้อสุดท้ายครับนั่นก็คือการไม่มองหาโอกาสในเรื่องของการเพิ่มรายได้นะฮะ คุณ Warre เนี่ยสนับสนุนให้มองหาโอกาสในการจะสร้างรายได้เพิ่มครับเช่นการทำงานเสริม การลงทุนในธุรกิจเพื่อให้รายได้เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายในระยะยาวนะครับตัวอย่างครับการลงทุนในธุรกิจขนาดเล็กนะหรือการทำงานเสริมในเวลาว่างเนี่ยนะสามารถที่จะเพิ่มรายได้จากงานประจำนะครับหรือธุรกิจที่เราทำอยู่มันจะเป็นการเพิ่มความมั่งคั่งมั่นคงให้กับเราด้วยนะครับ สรุปนะฮะคำแนะนำจากคุณ Warre นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการบริ การทางด้านการเงินครับสามารถช่วยเราเนี่ยสามารถหลีกเลี่ยงความเชื่อผิดๆนะครับที่ทำให้เราจนไปตลอดชาติครับและก็จะสามารถสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับฝากแชร์บอกต่อเพื่อนของท่านด้วยนะครับรวมถึงกดติดตามกดกระดิ่งช่อง Invest Tomorrow ไว้นะครับใครกดติดตามก็ขอให้รวยนะฮะกดกระดิ่งด้วยขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านครับ